สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีรีวิวนะครับ อีกแล้วนะครับวันนี้รีวิวนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง หน้ารามนะครับ เราจะมารีวิวร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ วัตถุดิบชานมไข่มุก กาแฟสด กาแฟโบราณ บรรจุภัณฑ์ต่างๆ ทั้งราคาปลีกและส่งนะครับ ร้านอยู่ในซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง นะครับ จากปากซอยมาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ เจอร้านแล้วนะครับ ข้างนอกก็จะมีแก้วพลาสติก ขายนะครับ ขายเป็นห่อๆนะครับ หนึ่งห่อก็ห้าสิบใบนะครับ มีขนาด ยี่สิบสอง ออน มีหลายขนาดเลยนะครับ หก ออน เจ็ด ออน สิบสอง ออน สิบหก ออน ยี่สิบสอง ออน ยี่สิบแปด ออน แล้วก็ใหญ่สุด สามสิบสอง ออนนะครับ ดูชัดๆนะครับที่ร้านนะครับ ร้าน NK Shop เปิดทุกวันนะครับ เวลาเปิด แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ แต่ช่วงนี้ เปิดแค่ถึงแค่หนึ่งทุ่มนะครับ จำไว้นะครับ ร้านนี้อยู่ติดร้านทองนะครับ แล้วก็ตรงข้ามก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ คราวนี้เราจะเข้าไปข้างในนะครับ โอ้แก้วใหญ่มากเลยนะครับ อ่าสวัสดีครับ
ครับ
เราก็จะไล่จากซ้ายไปขวาเลยนะครับ มีแป้ง แป้งทำขนมนะครับ
พวกวิปปิ้งมีไหมคะพี่วิปปิ้งที่แบบเราเอาไปตีเอง
แป้งทำเค้กอะไรพวกนี้ครับ
ตีเองตัวผงตัวผงโรงงานเขาเครื่องเสีย
ตัวผง เหรอ
มัน มันมีแต่เป็นน้ำเลยอ่ะปกติพี่มีแบบผง
อ๋อ
ไปตี
เป็นตัวตัวน้ำไม่มีใช่ไหม
ตัวน้ำในกล่องแล้วก็ไปตีเพิ่ม
เราจะไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้คือ อันนี้ใช่ไหมหัวมันเหรอคะ
ใช่
นมนกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับ
โอ้ย
ผงเจลาติน ที่ใส่เคฟก็มีนะครับ ถ้วยตวงถ้วยชง
รวมเลยนะ บวกด้วย
ถ้วยเขย่านะครับ
สามสามแปด หกหกห้า
โอ้ สวย
แล้วก็ข้างล่างมาก็เป็นแป้งนะครับ ทำวอฟเฟอร์
หกห้าลบด้วยหนึ่งแปด สามสามห้า
ผมมีขายทุกอย่างเลยนะครับ NK Shop นะครับ ตัวนี้ก็ผงวุ้นนะครับ ตานางเงือก เอ เอ แล้วก็กลิ่นปรุงอาหารนะครับ
สามสามห้า
ถ้วยตวงเล็กๆก็มีนะครับ ลงเข้ามาข้างล่างอีกก็เป็นถุงชง ทอบหน้าด้วยนะครับ วุ้นเจลาติน
ว่าพรุ่งนี้ไม่ได้เข้ามาอาจจะได้เข้ามาอีกนะ บอกกันนะ
น้ำพริกเผาก็มีนะครับ
ไอตัวน้ำตาลพี่สั่งไปแล้ว
ปีโป้
สั่ง
ยังไม่เข้า
แล้วก็พวกชาเขียวชาแดงนะครับ ชาตรามือนะครับ แก้วมีทุกขนาดเลยนะครับ เป็นยี่ห้อช้างไทยนะครับ ถ้าแก้วสิบหกออนเท่าไหร่ครับ ห่อหนึ่งเท่าไหร่
ถ้าตัวนี้สี่สิบ
ฝาเท่าไหร่ครับ
ฝาถ้าฝาเรียบยี่สิบสามฝาโดมสามเจ็ด
ถ้าเป็นยี่สิบสองออนเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองสี่ห้า
ทั้งชุดสี่สิบห้าใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเฉพาะแก้วนะ
เฉพาะแก้วสี่ห้าถ้าถ้าฝานะครับ
ฝาฝาสามเจ็ดฝาโดม
ครับ ผมมีทุกขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ร้านอยู่ในซอยต้นซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง นะครับ อาคราวนี้ก็จะเป็นหมวดถุงพลาสติกนะครับ ถุงแก้วใสใส่ขนมนะครับ มีบ๊วยด้วยนะครับ คราวนี้เราก็เข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับ อ๋อมีดิปครีมนะครับ แบบกล่อง แบบอัดแก๊สก็มีนะครับ มีเนย ผงมันม่วง ช็อกโกแลตชิพ เนยแข็ง ของพวกนี้ต้องแช่ในตู้เย็นนะครับ ถ้าไม่แช่จะเสียนะครับ คราวนี้ก็บรรจุภัณฑ์นะครับ ขายเป็นแพ็คๆเลยนะครับ พวกหลอดพวกถุงหิ้วนะครับ พวกถุงใส่น้ำมีทุกขนาดเลยทุกไซส์เลยนะครับ ราคาถูกพิเศษนะครับจะถูกกว่าร้านอื่นนะครับ ฝาโดมก็จะมีหลายสีนะครับ คราวนี้ก็เป็นพวกผงชงนะครับกาแฟเนสกาแฟบอนกาแฟ โอวัลตินสูตรสาม ลูกค้าทั่วไปก็จะเป็น ร้านขายน้ำนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ขายขายน้ำนะครับ ส่วนใหญ่หน้ารามก็จะมาซื้อแถวนี้เลยนะครับ คราวนี้ก็เป็นพวกกาแฟครับกาแฟอาราบิก้าเอสเปรสโซ่ มีชาเป็นถุงจากต่างประเทศก็มีนะครับ มีโกโก้ แบบไม่มียี่ห้อก็มีนะครับ ยี่ห้อโกโก้ลิส ยี่ห้อทิวลิป โอชาชาตรามือนะครับชาแดง ชาเขียว ชาเขียวกรีนทีนะครับ ชาตรามือราคาเท่าไหร่ครับ
หกสิบ
หกสิบนะครับ อ๋อประเภทชาจะราคาหกสิบนะครับ หกสิบนะครับ กาแฟโบราณก็บางรุ่นก็สามสิบห้าถุงเล็กสามสิบห้าถุงใหญ่แปดสิบนะครับ อ๋อมิน่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาแถวนี้เลยนะครับ มาซื้อแถวนี้นะครับขายดีมากเลยนะครับ แป้ง ตรานกนางนวลก็มีนะครับ ของโฟมกล่องใสมีนะครับ มีถ้วยโดม โอ้ ใส่อาหารใส่ไอติมก็มีนะครับ ร้านเปิดทุกวันเลยนะครับแก้วกระดาษก็มีนะครับ แก้วให้ทดลองชิมก็มีนะครับเล็กๆอย่างนี้นะครับ ผงชง ติ่งฟงนะครับมีทุกแบบครับกล้วยหอมชาเย็นกลิ่นเผือก แม้กระทั่งซอสนะครับซอสมะเขือเทศโลซ่าก็มีนะครับ ไซรัปติ่งฟง brown sugar honey lemon น้ำแตงโมก็มีนะครับแคนตาลูป น้ำมะนาวน้ำฝรั่ง โอ้เยอะทีเดียวนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ชายท็อปหน้าก็มีนะครับ ยางรัดยางวงก็มี ติ่งฟงบูฮาวายสตรอเบอรี่ บูเลมอนเสาวรสมีครบทุกอย่างเลยนะครับ หมูหยองนะครับ โอ้ไซรัปลองบีดก็เยอะเลยนะครับ ไซรัปลองบีดขวดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ ถ้าเป็นเป็นพวกติ่งฟงเท่าไหร่ครับ
ถึงโฟหกสาม
หกสิบสาม โอ้ราคาถูกกว่าที่อื่นเลยนะครับ ไซรัปของดาวินดาวินชีก็มีนะครับ Blue Ocean Hazelnut ดาวินชีนะครับ คราวนี้เราก็จะมาบริเวณเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์จ่ายเงินนะครับมีไข่มุกด้วยนะครับ ไข่มุกยังไม่ต้มนะครับราคาเท่าไหร่ครับไข่มุกครับ
สี่สิบครับ
สี่สิบถ้าสีเขียวเท่าไหร่ครับ
สีเขียวสี่ห้า
สีเขียวสี่ห้านะครับ นี่ครับสีเขียวครับ ไข่มุกใช่มาจากไต้หวันไหมครับ
ครับ
ไข่มุกไต้หวันนะครับ น้ำตาลไร่ทิพย์ น้ำตาลไอซิ่งลิน น้ำตาลทรายขาว โอ้เฮียบูบอยครับ เฮียบูบอยขวดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้า เห็นไหมครับราคาถูกพิเศษเลยนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งเดือนห้าเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
น้ำผึ้งเกสรดอกไม้ร้อยยี่สิบโอ้ไม่แพงนะครับ นมก็มีเกือบทุกยี่ห้อยี่ห้อพาเลส พาเลสป๋องเท่าไหร่ครับ
สิบแปด
แบบนี้สิบแปดใช่ไหมครับ คาร์เนชั่นเป็นถุงเท่าไหร่ครับ
ถูกนี้ตัวนี้หกสิบ
หกสิบนะครับ คาร์เนชั่นเท่าไหร่ครับแบบนี้ครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามพาเลทครับ
พาเลทสิบแปด
โอ้รับประกันเลยนะครับว่าถูกกว่าร้านอื่นเลยนะครับ อ่าร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
อ่าเปิดตั้งแต่เจ็ดแปดโมงเช้า ช่วงนี้ช่วงโควิดปิดทุ่มหนึ่ง
อ๋อปิดทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ามีเบอร์โทรติดต่อร้านไหมครับ เบอร์โทร เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ มีทั้งเบอร์มือถือและก็เบอร์ เบอร์บ้านนะครับ ชื่อร้าน NK Shop มีกี่สาขาครับ
เอ่อมีสองสาขา
อยู่หน้ารามแล้วก็ที่ไหนครับ
เอ่อดินแดงครับ
ดินแดงนะครับ ชื่อร้านเดียวกันไหมครับ
ชื่อร้านร้านนู้นชื่อไทยฝั่ง
ครับ ไทยฟังเป็นภาษาไทยใช่ไหม
ครับ ภาษาไทย
ไทยฟังนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับผู้ชมนะครับ ถ้าสนใจก็แวะมาซื้อได้นะครับ ร้าน NK Shop ในซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ มีขายทุกอย่างเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามให้สถานีรีวิวด้วยนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ